สุ่มเมคอัพวาเลนไทน์ค่ะ ได้อ่ะ ว้าว สวยจังเลยอ่ะ เข้ากับสีชุดวันนี้เลย รอบนี้สวยล้วน แต่เข้ากันไหมอีกเรื่องหนึ่งลงสีฟ้าหัวตาหางตาหนอ นิ้วเลยละกัน ปึ้ง เออ อย่างเงี้ยแหละ อะไรอย่างนี้ ลงชมกลางตาเนาะกับใต้ตา เขาไม่ได้แต่งชมพูขนาดนี้ด้วย เรามันชอบแถมอยู่แล้วไง ต่อไปก็วาดหัวใจนะคะ หัวใจ หัวใจไหม หัวใจยัง ไม่ค่อยเหมือนหัวใจเลย รักใสๆหัวใจสี่ดวง แล้วเพิ่งได้ข้างเดียวปะทอ ลงเป็นสีฟ้าๆกลางใจนะคะ ไม่เห็นเลยอะงานตาสำเร็จลุล่วง ผ่านไปแล้วชั่วโมงหนึ่งนะคะอู้ feel แสงคาดสวยมากคุณแม่ ไปต่อค่ะ แก้มขอแบบง่ายๆ สวยๆ ได้ไหมจ๊ะของง่าย เอ้า อันนี้ง่ายนะ เอาตัวช่วยดีกว่า เบิ้งแปะเสร็จปุ๊บก็ลากไปเลยนะคะ อุ๊ย ขนาดแปะแล้วยังลากไม่สวยอีก ต่อไปก็ใช้ตัวช่วยอีก เอาแค่ครึ่งหนึ่งลอกดูก่อนแล้วกัน แล้วก็เขียน Be Mine เนาะ I Be Mine น่ารัก เสร็จเรียบร้อยนะคะ อันนี้ดูออกแนวฮาโลวีนนิดหน่อย แกแต่มันน่ารักมาก ดูดิ สีปากขอแบบรับแก้มรับตาได้ไหม เธอเอาดีมันเข้านะลิปแบบออกแนวบานเย็นนะคะไอปากมันเด้งมากเลยอะแต่มันก็ต้องสีนี้เป้า จะได้ไหมอะเหมือนซานตาคลอสเลย ต้อง feel ย้อยลงมา อืดอืดตึ้งแกแล้วปากอะแห้งแตกยิ้มไม่ได้เลยอะค่ะ อุ้ยน่ารักอ่ะ finish look นะคะทุกคน ยิ้มเยอะไม่ได้นะ เดี๋ยวปากแตกดูดิ เป็นสี paint หรือบิวว่าสีขาวลงมาเยอะไปเลยเหมือนหนวดเลยอ่ะทุกคนดูนะคะ แดดคาดมีความแบบได้ไหม เดี๋ยวฟิลเตอร์รัก เดี๋ยวก็ไม่รัก บางทีรักก็ไม่เข้ากันก็มี เช่นวันนี้ Happy Valentine's Day นะคะ คนโสดก็ขอให้มีคู่ คนมีคู่ก็ขอให้มีคู่ยิ่งยิ่งขึ้นไป เอ้า